เห็นเลยไอ้เห็นเลย
โจ้วะ เออ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่ โอ้สุดยอด
เออ โดนโดนค่าสิเข้าน้องเพิ่น
ปลากระป๋องเป๊ปซี่เนาะอันนี้ ปลากระป๋องเป๊ปซี่ <laughs>
เราได้เนี่ย
เป็นไงเป็นไง อีกแล้ว ตัวละโลตัวละโล
ตัวละโล
ใส่ใส่ใส่เบิ่งก่อน โซโซปิดหน้าพี่กันไหม สวัสดีทุกคนเนาะวันนี้มาอยู่กับซ่อง Pele วิธีการอีกแล้วเนาะวันนี้เราจะมาเบิ่งการตึกกระดุ้งเนาะลัดอัปป่าขึ้นอยู่บอนเก้าเนาะ EP 3แล้ว3คลิปแล้วมา มาทุกมือวันนี้มาสวยแน่เนาะเวลาก็ประมาณ9โมงมื้อนี้ นี่มาเบิ่งแม่ตู้ใส่หมวกกันน็อกเอาป่านะมื้อนี้บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกมื้อนี้
ฮะ
บ่ได้ใส่หมวกกันน็อกว่ามื้อนี้นะ
เรือมา
โอ้ย บ่ใส่หมวกกันน็อกให้ยืมให้ยืม แล้วแม่ตู้ใส่หมวกกันน็อกมื้อนี้เราลืมหมวกกันน็อกมาเพราะฉะนั้นเราก็บ่ใส่เราเอาเสื้อปกแทนเนาะ แล้วก็การตึกกระดุงของเราก็แบบไฮเทคเนาะบัดนี้เราเฮ็ดมาผัวเราเฮ็ดให้เนาะจะเป็นผ่านแล้วก็ดึงขึ้นเลยเนาะเป็นลูกกิ้ง ลูกกิ้งมักล็อกสวัสดอยู่ถึงเนาะดึงขึ้นมามันจะช่วยในการทุ่นแฮงเนาะจะบ่เมื่อยหลาย เดี๋ยวเราเฮ็ดขึ้นมาเนาะ นั่นได้ปลาอีกแล้วเนาะ2ตัวแล้วได้ตัวหนึ่ง แล้วเราก็จะเอาอันมังหินเนาะใส่ในอันกระดุงของเราเนาะเพื่อให้มันหนักหนักแล้วมันจะจมลงน้ำได้ลึกเนาะ จมลงพื้นแล้วก็เวลาเฮ็ดขึ้นมาเนาะมันจะได้ปลาได้โอกาสได้ปลาหลายขึ้นเนาะอันนี้คือเป็นวิธีการของเรา แต่มาแต่บ้านดงโดกเนาะ
โอ้ย
ขายเบิดแล้วว่าซั่น
หายหมดเลย
แม่ซื้อหยังก่อนแม่
หายตึ้งครับ
ซื้อคำเนาะ
ตึ้งครับ
จริงคำโอ้ เราก็หาปลาได้ขายหลายแล้วเนาะได้เป็น 4-5 ล้านแล้วบ่มาอยู่นี่
ได้2 ล้านปลายล้านปลายแล้ว
โอ้ยสบายฉันนะ เมื่อวานนี้เจ้าก็มาวะ
มา
เมื่อวานนี้เรามาถ่ายตอน 6 โมง
ได้ 6 โล
ได้6 โลวานนี่
ขายแล้ว
ขายตึกกระดุงอย่างเดียว เมื่อวานนี้มาเนาะมาเช้าโพดเรายังพันมาเนาะ แต่วันนี้เรามาแต่เมื่อคืนเราอะ เฮ็ดปิ้งกินข้าวอยู่นี่เลยนี่ อ่ะไปเบิ่งเลยเนาะทุกคนเนาะว่าตึกกระดุงมื้อนี้จะได้น้อยหรือว่าได้หลายเนาะเป็นอะไรกะเบิ่งนำกันเลยเนาะมื้อนี้ ไป ตึกกระดุง EP 3เนาะ มาแล้วมื้อนี้สวยๆเนี่ยจักหน่อยเนาะ9 โมง โอ้น้ำเมื่อวานนี้ แห้งเนาะมื้อนี้ท่วมอีกแล้ว ปิ้งกินอยู่นี่เลยวะนี่
ฮะ
ปิ้งกินอยู่นี่เลยวะ
เออ
<laughs> มาแต่จักโมง
ก็เมื่อคืนนี่
โอ้อันตึกกระดุงนี่ไฮเทคขนาด
โอ้ ย เลือดออก
โอ้ ดี มาแล้ว
โอ้ เกือบวิด ตาย
เฮ็ดเองว่าอันนี้
ฮะ
อันตึกกระดุงนี่
เลย
ให้ผัวเฮ็ดให้ติ
เออก็หัวแล้วเฮ็ด
<laughs> ทุนแฮงดีเนาะ
เลย
นี่เนาะ อันตึกกระดุงเราก็จะแขน
ว้าว
ล็อก มักล็อกใส่เนาะแล้วก็ดึงขึ้นมา สุดยอดเลยตัวนี้ ประดิษฐ์คิดเองตัวนี้ เห็นหานออกไปแล้วก็จะดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้วดึงขึ้นมาแล้ว นี่ เห็นไหมเห็นไหม
แม่สองตัวแล้ว
โอ้ได้2ตัวมันนี่ แดดออกอยู่ตี้มันนี่
โอ้ พอได้หาอยู่หากินไปมา
แล้วก็ป้อนลงอันนี้เนาะเราโอ้ของเราเฮ็ดเองนี่พิลึกเลย นี่ป้อนลงไปมันก็จะอยู่น้ำเลยเนาะ ทิ่มไป เอาใส่ได้ไหม เออ เอามือถือ ได้หลายแล้วอันนี้
ขายไปเลยเด้
ขายโล25,000
โอ้โล25,000
มี2-3คันเนาะมื้อนี้ โอ้อันนี้ปลาใหญ่ ไปเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่ง ปลาใหญ่ปลาใหญ่ปลาใหญ่
แล้วได้นะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ ปลาขาว อันนี้ก็คิดค้นเองอีก <laughs> ลักถุง
ที่นี่เลย
แช่แข็งไว้เลยเหรอ
ว่าจะค่อยมาใส่ค่อยจะใส่คู่ตัดตัวนี้ก่อน
โอ้ใส่นั่นบุดีกันวะโอ้ยเห็ดแนวยากเนาะ
เรียบร้อย
ไปอันเอาไว้อัดดี เหี้ยถึงน้ำ
แล้ว
อันนี้น่าจะเป็นกระปุกกระถางใส่ปลาเนาะเดี๋ยวแต่ปลาใหญ่อายนี่ มีเบียร์พร้อม <laughs> โอ้น้ำขึ้นหลายเนาะ ขึ้นไวขนาดเลย นี่เราน้ำทุกคนน้ำขึ้นหลายนะ ฮัลโหลเบิ่งตึกกระดุงละ EP 3เนาะ ทางนั้นก็จะเป็นการพ่วงแห่อีก มาแวะทุกมื้อแวะทุกมื้อ EP 3โอ้อันนี้ก็ได้แต่ปลาใหญ่
ปลาน้อยไม่ได้
นี่เห็นปะ มีแต่ปลาใหญ่ๆเลย เสียงน้ำไหลเนาะ เสียงน้ำไหลซาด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 เลย เชือบบ่ได้ มันได้ทึกแล้วนะฮะนะ แม่ตู้ใส่หมวกกันน็อกเราเฮ็ดอีกแล้ว ตัวละโลตัวละโล
ตัวละโล
ใส่ใส่ใส่เบิ่งก่อน โซโซปิดหน้าพี่กันไหม เออโอ้ เอาตก ปุ่มลง น้ำซะแล้วเลยเด้น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ค้างเงี้ยงค้างเงี้ยง
ปลาปากนี่เอง
ปลาปากเนาะตัวละโลซั่น แม่ตู้ใส่หมวกกันน็อกเฮาหมานี่แหละ เนี่ยกระดึงก็จะมีประมาณนี้อันนี้อีกคันหนึ่งเนาะ โอ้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 มื่น อันนี้เป็นคันหนึ่งมี3-4คันแล้วก็มีคนฟ้องแห่นะคุณ เอาละ เนาะทุกคนเนาะอันนี้คือน้ำเมื่อวานนี้ก็ยังเป็นทางย่างไปได้อยู่เนาะมื้อนี้ก็น้ำขึ้นละ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาแวะเบิ่งการตึกสะดุ้งเอาลัดเอาป่าขึ้นคือเก่าเนาะเป็น EP ที่3แล้วเนาะ ก็สิมาแวะเบิ่งทุกมื้อเนาะถ้าว่า จนว่าเพิ่นสิบ่มาลัดพู้นแหละเนาะเพราะว่าเรากลายไปทางนี้เนาะทุกมื้อ เดี๋ยวมื้อมีเวลาเราก็สิมาหานำเพิ่นเนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะผู้ใดได้เบิ่งก็อย่าลืมเนาะฝากกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Pele วิธีการเด้อเนาะช่องน้อยๆนี่เพื่อจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะอ่ะขอบใจหลายๆไปก่อนบ๊ายบาย เฮิดเฮิดเฮิด ได้อีกบ่ ว้ายบ่ได้ ไปก่อน